ตลาดท่าน้ำรับเสด็จสุโขทัยนะอำเภอเมืองเมืองเก่านะฮะ เป็นแค่เป็นแค่ที่ให้พ่อค้าแม่ค้ามาเช่านะแค่ก็ยังต้องเป็นแค่โบราณนะ ให้ให้รับกับตลาดท่าน้ำรับเสด็จที่เป็นชื่อโบราณหน่อย ใส่บาตรสะพานบุญรับอรุณสุโขทัยคือตอนเช้าเนี่ยทุกวันของตอนเช้านะจะมี ประชาชนทั่วไปนะมาใส่บาตรก็คือเขาจะอยู่สองฝั่งของสะพานเลยช่วงหกโมงที่คนเขาใส่บาตรกันแล้วก็จะมีพระเนี่ยเดินตรงกลางนะฮะบิณฑบาตสวัสดีครับผมที่นี่คืออุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัยนะก็คือเป็นอุทยานเมืองเก่าของจังหวัดสุโขทัยนี่แหละฮะแล้วก็วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยเป็นวันหยุดพิเศษนะฮะก็คือเขาจะมีตลาดนัดแบบชาวบ้านที่นี่ชื่อว่าตลาดนัดท่าน้ำรับเสด็จนะ จะมีเฉพาะวันหยุดเฉยๆแล้วก็จะมีเพจให้เราได้ติดตามด้วยนะจะเข้าไปในอุทยานของเมืองเก่าจังหวัดสุโขทัยแต่ว่าเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูด้านนอกก่อนแล้วกันเนาะจะอยู่ที่อำเภอเมืองเก่านะฮะที่จอดรถก็จะมีทั้งรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละฮะ วันนี้ก็กลับมาบ้านแล้วก็เดี๋ยวลองมาพาดูบรรยากาศของตลาด ท่าน้ำรับเสด็จของจังหวัดสุโขทัยในอำเภอเมืองเก่าก่อนแล้วกันนะฮะ ช่วงนี้เป็นเวลาประมาณน่าจะห้าโมงกว่าๆ เป็น ในเมืองครับพี่อำเภอเมืองครับ ครับ นะฮะพี่เจ้าที่เขาจะสอบถามนะว่ามาจาก จุดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ จริงตอนนี้ก็เปิดเกี่ยวกับตะลงตลาดเยอะแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมลองพามาเดินดูบรรยากาศแล้วกันนะฮะ อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเป็นตลาดท่าน้ำรับเสด็จ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าประเภทแบบชาวบ้านนะฮะ ดูจากบรรยากาศด้านหน้านะ ก็ กำลังสวยนะช่วงนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะ ช่วงประมาณหัวค่ำเนี่ยเขาจะเปิดไฟสวยเลยนะเป็นแบบ ตลาด ตลาดโบราณเลยถ้าเป็นช่วงหัวค่ำนะนี่ก็จะชื่อว่าข้าวเปิ๊บนะฮะ เป็นอาหารโบราณพื้นเมืองของสุโขทัยนะ เป็นข้าวเปิ๊บ นี่ก็จะเป็น ขั้นตอนการทำก่อนที่ จะออกมาเป็นหน้าตาเนาะแต่ว่ายังไม่มีให้เราดูนะลูกค้ายังไม่เยอะถ้าเป็นช่วงหัวค่ำเนี่ยจะเยอะหน่อย เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศช่วงหัวค่ำให้ดูด้วยแล้วกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นไอติมโบราณนะ ไอติมกะทิสด ส่วนใหญ่จะขายเป็นประเภทแบบของกินนะ เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศช่วงนี้ให้ดูก่อนนะว่า นะมีผัดไทยโบราณด้วยนะ ผัดไทยโบราณนะ ตอนนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นแสง แสงสี ของไฟอะไรแบบนี้นะเดี๋ยวต้องดูช่วงหัวค่ำนะฮะนี่ผมถ่ายเป็นบรรยากาศช่วงตอนเย็นให้ดูกันแล้วกันว่า อ่าตลาดตลาดโบราณตลาดท่าน้ำรับเสด็จของอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยเนี่ยคนเยอะขนาดไหนนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูช่วง หัวค่ำอีกทีหนึ่งนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงเย็นไปก่อนนะฮะส่วนใหญ่ก็จะขายของกินเนี่ยแหละจะไป มีทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็เป็นวันหยุดพิเศษนะฮะแต่ว่าบางบางบางช่วงที่เป็นวันหยุดก็อาจจะไม่ได้มีแล้วแต่เราต้องติดตามตามเพจนะ อันนี้ก็จะเป็นรถของนักท่องเที่ยวที่ปั่นมาก็คือเช่าจากหน้าอุทยานเนี่ยแล้วก็ปั่นเข้ามาซื้อ อะไรกินท่องเที่ยวเนี่ยแหละในอุทยาน เนี่ยเขาจะมีที่ให้เรานั่ง ซื้อแล้วก็นั่งกินแบบนี้เลยฮะบรรยากาศไทยๆนะ <laughs> ตลาดฝั่งนี้ฮะแล้วเราก็สามารถนั่งกินตรงนี้ได้ นะ บรรยากาศดีนะริมสระน้ำ ในอุทยาน ประวัติศาสตร์เมืองเก่าฝรั่งก็เริ่มมีแล้วนะ จากที่เคยเริ่มเงียบไปสักแป๊บหนึ่ง เนี่ยฝรั่งกำลังถ่ายรูปอยู่นะ พระอาทิตย์ตกดินนะช่วงนี้ห้าโมงครึ่งเนี่ย อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นลานพ่อขุนรามคำแหงมหาราชจังหวัดสุโขทัยนะในอุทยานเมืองเก่าสุโขทัยฮะ นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยเวลาเข้ามาในอุทยานก็จะมาถ่ายรูปตรงนี้กันเยอะแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยก็จะมากราบไหว้สักการะบูชานะฮะพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะ แล้วก็จะมีไกด์ประจำถิ่นนะฮะ หน้าอุทยานก็จะมีเขาเรียกว่าจักรยานให้เช่าปั่น ไม่แพงนะฮะคันละยี่สิบบาทปั่นได้ทั้งวันอะไรแบบเนี้ย มีเยอะหลายร้านแล้วแต่ร้านก็มีเยอะทั้งนั้นเลยนะ นอกจากจักรยานจักรยานให้เช่าก็จะมีรถกอล์ฟให้เช่าด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่อยากจะปั่นจักรยานก็เช่ารถกอล์ฟ ได้นะ ลองพาเดินดูบรรยากาศช่วงที่เขาเปิดไฟหน่อยดีกว่าว่าถ้าตลาดท่าน้ำรับเสด็จเนี่ยกลางคืนเนี่ยจะสวยประมาณไหนเผื่อว่าใครอยากผ่านไปผ่านมาแล้วมาถ่ายรูปก็มาได้นะ ผมค่อยๆพาเดินชมร้าน ร้านค้าแล้วกันนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินนะ จะมีก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนะ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแล้วก็จะเป็น พวก แหนมไส้กรอกอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของกินที่อยู่ในเขตของเมืองเก่านะถ้าเกิดว่าใครมาท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดนะมาที่อุทยานสุโขทัยเนี่ย ถ้าเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์เนี่ยเขาก็จะมีสินค้าของกินขายเนี่ยแหละ จริงๆก็ติดตามทางเพจของตลาดน้ำตลาดท่าน้ำรับเสด็จได้นะเขาจะมีเพจอยู่นะว่าเปิดปิดวันไหนอะไรยังไงนะ เนี่ยก็จะเป็นขนมจีน เนี่ยส่วนใหญ่ ของกินเยอะนะ <laughs> ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าใครมาท่องเที่ยวสุโขทัยเนี่ยจะขึ้นชื่อเกี่ยวกับอุทยานนะประวัติศาสตร์แล้วก็งานลอยกระทงนะฮะทุกปี ส่วนใหญ่ก็จะ หนักไปทางของกินเยอะนะฮะ คือถ้าเกิดว่ามาท่องเที่ยวอุทยานเมืองเก่าสุโขทัยเนี่ยคือไม่ต้องกลัวว่าจะอดเลยนะของกินค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะทั้งตลาดปกติแล้วก็ตลาดในอุทยานนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยู่ในตัวเมืองนะฮะมาจากต่างจังหวัดก็สามารถเอารถยนต์มาจอดที่อำเภอเมืองเก่าได้นะฮะหรือถ้าจะนั่งรถโดยสารมาก็มีรถบริการจากสถานีขนส่งของบขส.สุโขทัยนะฮะมาที่เมืองเก่าเลยก็ได้นะ นี่จะเป็น เป็นแค่เป็นแค่ที่ให้พ่อค้าแม่ค้ามาเช่านะแค่ก็ยังต้องเป็นแค่โบราณนะ ให้ให้รับกับตลาดท่าน้ำรับเสด็จที่เป็นชื่อโบราณหน่อย อันนี้เดี๋ยวก็พาเดินชมบรรยากาศไปสักหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่านานๆผมก็จะเข้ามาที่นี่สักทีหนึ่งนะแต่ว่าก็มาบ่อยเพราะว่าบ้านก็อยู่สุโขทัยอยู่แล้วนะ อันนี้ก็คือเป็นจุดเดิมที่เราเดินเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับนะฮะ นี่ครับเอ้ตลาดนี่มีทุกวันไหนเลยทุกวันเลย ศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์ ครับผม ขอบคุณครับ ครับ นะสี่โมงถึงสองทุ่มนะเฉพาะวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะฮะ แต่ว่าเพจเขาบอกว่าเปิดทุกวันเพจอาจจะไม่ได้อัปเดตเนาะอันนี้ผมก็มาอัปเดตให้ให้ให้ชมแล้วนะก็คือเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าใครอยู่จากต่างจังหวัดนะฮะ จะมาเที่ยวตลาดท่าน้ำรับเสด็จเนี่ยคือศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์นะฮะก็คือมาเที่ยวได้นี่ก็จะเป็นซื้อของแล้วก็มานั่งกินตรงจุดนี้ได้เลย นี่นะฮะ ตรงจุดนู้นก็จะเป็นเจดีย์วัดมหาธาตุด้วยโหยังสวยเลยถ้าเป็นช่วงกลางคืนไฟจะยิงไฟจะยิงขึ้นเจดีย์ด้วยนะฮะ บรรยากาศคือกินริมสระน้ำไปเลยนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยนะฮะ ตลาดท่าน้ำรับเสด็จสุโขทัยนะอำเภอเมืองเมืองเก่านะฮะ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศของด้านหน้าอุทยานประวัติศาสตร์เมืองเก่าสุโขทัยนะฮะดูบริเวณด้านหน้าอุทยานนะฮะเดี๋ยวผมพาเดินดู ก็จะเป็นเกสต์เฮาส์ รายวันรายคืนนะฮะแล้วก็จะเป็นวัดตะพังทองให้ถ่ายรูปสวยๆช่วงตอน กลางคืนด้วยฮะจะเป็นสะพานข้ามสระ เนี่ยก็จะเป็นเกสต์เฮาส์ก็คือถ้าเข้าอำเภอเมืองจะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะอำเภอเมืองนะห่างจากอำเภอเมืองเก่าตรงจุดนี้ประมาณสัก สิบสามกิโลนะเดี๋ยวเราจะลองข้ามไปถ่ายบรรยากาศตรงสะพานวัดตะพังทองตรงนี้ให้ดูสะพานใส่บาตรสะพานบุญรับอรุณสุโขทัยคือตอนเช้าเนี่ยทุกวันของตอนเช้านะจะมี ประชาชนทั่วไปนะมาใส่บาตรก็คือเขาจะอยู่สองฝั่งของสะพานเลยช่วงหกโมงที่คนเขาใส่บาตรกันแล้วก็จะมีพระเนี่ยเดินตรงกลางนะฮะบิณฑบาตตรงจุดนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของสุโขทัยถ้าเกิดว่าใครมาจากต่างจังหวัดนะฮะช่วงเช้าหกโมงเช้าเนี่ยก็มาใส่บาตรบนสะพานตรงจุดนี้ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาพักที่เมืองเก่าก็มีที่พักนะหรือว่าจะพักในตัวเมืองก็มีที่พักแล้วก็เช่ารถสำล้อมาก็ได้นะประมาณสองร้อย หนึ่งร้อย สองร้อยแล้วแต่จะตกลงกันนะลองลองคุยคุยกันดูนะ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ พา มาชมให้ดูทั้งช่วงตอนเย็นตอนยังไม่เปิดแสงแล้วก็ช่วงหัวค่ำนะฮะ ด้านหน้าของอุทยานเมืองเก่าสุโขทัยนะอุทยานจะตรงไปด้านนู้นนะฮะส่วนตรงจุดนี้จะเป็นด้านหน้าเลยก็คือจะมีร้านค้านะฮะมีที่พักก็คือนี่แหละฮะที่พักริมทางของอุทยานนะฮะก็คือมีเซเว่นมีร้านอาหารมีร้าน